มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะผมในเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 96 กันแล้วนะผมนะ ตัวละครที่เราจะเล่นกันวันนี้ก็คือตัวละคร ADC นะผมนะ ตัวละคร carry นั่นเองนะผมนะ ตัวละครที่ว่ามันนั้นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าโยโกะนะครับผมนะ เป็นพี่จิ้งจอกหรือเปล่า <laughs> มันคือจิ้งจอกหรือเปล่าวะ เออ น่าจะจิ้งจอกแหละเฮ้ยทำไมหางมันดูนุ่มฟูจังวะแม่ง <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครตัวนี้กันนะครับผมนะ ไปในโหมด rank ละกันนะ เออ เพราะว่าน่าจะหาห้องเจอเร็วดีนะครับอันนี้นะ แล้วแถมอีกอย่างหนึ่งตัวละครโยโกะนี่มันก็เป็นตัวละครที่ผมเล่นมา ก็ไม่ได้บ่อยหรอก แต่ก็พอจะคุ้นชินกับมันในระดับหนึ่งนะฮะ คิดว่าน่าจะพอเล่นได้นะฮะอุ้ยแล้วมาเลยว่ะอุ้ยกดแล้วเจอเลยว่ะ หรือว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเขาเล่นกันนะ เฮ้ยผมขอไป carry ได้ไหมเพื่อน ขอจองนะอันเนี้ย แบนใครดีวะ โบมิจิแม่ง <laughs> แบนโบมิจิแล้วกัน มันใกล้ไม้ใกล้มือนะอันเนี้ยเฮ้ยเขาบอกว่าจะช่วยเราเลือกเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนเลยไหมเรา pick แรกเลยไหมโยโกะโยโกะ เอ้าโยโกะเพิ่งโดน nerf ด้วยเหรอ ชี้หายแล้ว เลือกไหมเพื่อน เอาป่ะ เอาของเราไหมเอ้ยเยี่ยมอุ้ยอัตราชนะเราก็พอได้อยู่เนี่ย 53% เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะ เอออย่างน้อยก็ผ่านครึ่งวะใช่ไหมอ่ะเซต item ก็ประมาณนี้นะผมนะ ก็เป็นเซตที่ผมเลือกมาเมื่อกี้นะฮะ ก็น่าจะตามนี้แหละมั้งเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเขาหยิบทามาโมะมาแสดงว่า support ฝั่งนู้นเป็นยูกิโอนะเหรอ เอ๊ะแต่จริงๆทามาโมะนี่ก็เป็น support ได้นะฮะนี้ โอ้โห แต่จะให้สรุปเลยก็คือฝั่งนู้นตัวเวท2ตัววะครับอันเนี้ย ตัว skill 2ตัว โอ้โหฮันเนีย <laughs> ตัวสุดท้ายแม่งเป็นฮันเนีย โอ้โห กระโดดเข้ามาหากูกูตายดิเงี้ย แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ตัวละครโยโกะนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวละครที่แบบว่าเน้นใช้ skill นะครับผมนะนี่นะ โอ้โห แล้วฝั่งนู้นเขาตี้3อะไรครับเนี่ย ในขณะที่เราไม่มีตี้กันสักคนเดียว อย่างนี้เราก็เสียเปรียบดีฮะ ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเขามีสิ่งที่เรียกว่า communication น่ะ แต่ฝั่งเรานั้นไม่มีการสื่อสารอะไรกันเลยอันเนี้ย โอ้โห ฝั่งเราแม่งต้อง eye contact กันแล้วว่าดู <laughs> ทรงแล้ว ต้องแบบมองตาแล้วรู้ใจอ่ะ เออนะฮะ ตัวป่าเราเล่นเป็นไหมเนี่ย อยู่ในซูซูเมะนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆอยู่ในซูซูเมะนี่ก็เป็นตัวละครที่เล่นยากนิดนึงนะฮะ แต่เขาน่าจะเล่นเป็นมั้งเออมี skin EVO ด้วย อาจจะเป็น main หรือเปล่าอันนี้ ยูกิโอนะ support ครับผมอันนี้ เฮ้ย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 อะไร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 ของเธออะอะไรของเธออะอุ้ยแฟดเลยแฟดเลยนะอันเนี้ยอย่านะ อย่ามาห้าวนะอันเนี้ยห้าวมั่วซั่วซีซัวนี่เราทืบนายนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาใส่นัวผม <laughs> เดี๋ยวดูเฮ้ยยูกิโอนะนี่มันจ้องจะเล่นผมว่ะแป๊บนึงเฮ้ยทำไมมันดูแบบมีเลสไนอ่ะอย่านะอุ้ยซึมาเดะอยู่กลางนะครับวันนี้ ช่วยสักหน่อยละกันอุ้ยช่วยหรือจะไปลาดเขานะเมื่อกี้เกือบไปแล้ว เฮ้ยอยู่ไม่สุขเลยเธอ เดี๋ยวโอ้ย <laughs> โดน stun โอ้ยแม่งมึงโฟกัสกูแล้วอันเนี้ย นี่แน่ คอยจ้วงไว้ก่อนคอยจ้วงไว้ก่อน skill เรามีก็ใช้ไปท่านี้ mana ยังไม่หมดก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วกันเว้ยแต่ว่าไป first blood เราเสียไปแล้วนี่หว่านะฮะ ใครได้วะ เว้ยเลนบนด้วยฮันเนียได้ แต่ว่าก็อาจจะไม่แปลกเท่าไหร่นะ เพราะว่าโฮโอกะน่าจะสู้ยากนิดนึงนะฮะตอนต้น แล้วทำไมน้องกบเขาเวล5ก่อนแล้ววะ อะไรวะเนี่ย ผมก็ได้ creep ทุกตัวไม่ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ulti แล้ว ulti แล้ว ulti กันหมดเลย <laughs> เฮ้ยทำไมเขาขยัน ulti กันจังวะจะว่าไปตัวละครโยโกะเนี่ยผมยัง ulti ไม่เป็นเลยนะฮะเขาเรียกไงมันจริงๆมันก็ ulti ง่ายแหละแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกไงนะมันจะมี combo ulti มันอะที่แบบว่าเป็นเกรดอะผมยังใช้ไม่เป็นเลยนะฮะเพราะว่ามันจะมีการแบบว่าปรับเป็นเกรด A เกรด S อะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ยอะไรอะอะไรของคุณอะอะไรของคุณอะ อะไรของคุณอะเฮ้ยเฮ้ยฆ่าไม่ได้โอ้โหแม่งเอ้ยเสียใจ อุ้ยเมื่อกี้ฆ่าไอ้ตัวนั้นไม่ได้ฆ่าป่าไม่ได้เฮ้ย โอ้ยเพื่อนเราถอยแล้วนะ โอ้โหแม่ง <laughs> เลือดไม่ไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมกูกดเลื่อนไม่ไปวะ ผมกดเลื่อน skill 3ไม่ไปอ่ะโอ้โห ไม่ได้ cooldown ไม่ได้อะไรเลยนะแม่งแต่เลื่อนไม่ไปอะไรของกูวะเนี่ยแม่งไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อนนะจริงๆก็ไม่ได้อยากตั้งใจเล่นถึงขั้นแบบต้องเงียบเล่นน่ะแต่ก็คือแบบแม่งเอ้ยพอแบบพูดไปด้วยแม่งไม่มีสมาธิวะแม่ง <laughs> รู้สึกฉุนเฉียวตัวเองแล้วนะต้องทำตัวแบบ active ตัวเองแล้วเนี้ย เดี๋ยวน้องซับน้องซับเรากำลังไปนะเพื่อน โปรดรอเราแป๊บโปรดรอเราแป๊บโปรดรอเราไปเดี๋ยว เว้ย เว้ยมัน ulti ไปทางนู้นได้ไงวะ หรืออีซึมาเดะมันอันนี้วะมันเปลี่ยน skill ใหม่เหรอ โอ้โหกู ulti กู ulti กู ulti แล้วมึงเสือกแข็งใส่กูหาแม่มึงแม่งเอ้ย skill ไม่โดนอีก มันไม่ได้อะไรสักอย่างเลยแม่ <laughs> ตัวป่าเขาเข้าให้แทบตายแม่งเอ้ยเมื่อกี้จังหวะแม่งแบบไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเมื่อกี้ตอนจังหวะที่แบบว่าผม skill ไปอ่ะแม่งก็ไม่โดนแล้วเมื่อกี้ตอนจังหวะ ulti อ่ะแม่งเกือบสวยแล้วแต่แม่งโดนแข็งโดน stun โอ้โหแล้ว ulti หลุดเลย <laughs> จังหวะที่แบบว่าควรจะมีส่วนร่วมในการได้หรืออะไรสักหน่อยแม่งไม่ได้โถ่เอ้ยกูท้อกูท้อ เฮ้ยเพื่อนระวังนะหลังอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าล่างนี่ผมก็น่าจะกันคนเดียวไม่ได้ว่ะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรของคุณอะไรของคุณเดี๋ยวเหอะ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  กูเริ่มเอาแล้วนะกูเริ่มเอาแล้วนะอย่าทำอะไรทำอะไร อย่า อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วไอ้หมอเนี่ย วิแฟดแฟดเมื่อกี้มันแฟด เราก็แฟดด้วยเหมือนกันอันนี้ เราก็แฟดด้วยกูโดนอะไรเนี่ยแล้วทำไมถึงไม่เล็งยูกิโอนะวะเพื่อน ถามจริงจริงเหอะ นี่ตีด้วย เออ อย่างนั้นให้กูได้บ้างเถอะเอออย่างนั้นให้กูได้บ้างให้กูมีส่วนร่วมกับทีมบ้างอันเนี้ยโอ้โหไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรเลยได้แต่ซิดซึมแล้วนะมีตอนแรกตังที่2โอ้โหตอนนี้ตังตกมาเป็นที่4แล้วเนี่ย <laughs> ทำไมกูเล่นเกม MOBA ช่วงนี้ที่ไรแม่งตังต้องตกมาเป็นที่4ตลอดเลยวะแม่งแล้ว skill ลองนำนี่ต้อง up อะไรอ่ะ passive หรือว่า skill พุ่งวะไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเนี้ยแต่ตอนนี้ทีมโดยรวมเราเล่นได้นะฮะอันนี้นะขอแค่ทีมเล่นได้แล้วก็พยายามเล่นดีๆนะฮะไม่แจกไม่อะไรก็พอแล้วนะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องตั้งใจเล่นตีป้อมตีป้อมตีป้อมเราเป็น carry นะฮะตีป้อมเรียบร้อย ป้อมแตกแล้ว ป้อมแตกแล้วเฮ้ยเสือกแฟดกูก็มีไอ้ <laughs> เอายังไงแล้ว เอออุ้ยไม่ตายโอ้โหเอ้ยแม่งมันไม่ตายโอ้โหมันไม่ใช่มันไม่ตายเลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนี่หว่าแม่งเอ้ยผมเสียทุกอย่าง <laughs> เสียทุกอย่าง อันตรง ulti นี่แน่ปา skill ไปก่อนปา skill ไปก่อน อุ้ยทำไมจังหวะที่กูพุ่งไป skill แล้วมึงมีแฟดกันหมดเลยหรือยังไงกันวะแม่ง <laughs> แม่งทำไมมันมีแฟดกันหมดเลยวะผมจะไป skill ฟรีแบบโดนๆก็ไม่ได้แม่งเอ้ยมีแฟดเสย เอาเลยเหรอเพื่อนได้เหรอเอาได้ก็เอาอะ เราไม่ขัดอยู่แล้วถ้าเพื่อนอยากจะเอานะฮะเนี้ยโอเคได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่กลับไหมเพื่อนกลับไหม กลับไหมเพื่อนกลับก่อนไหมกลับก่อนนะ กลับไหมกลับไหมกลับเถอะกลับเถอะอุ้ยแต่กลับไม่ได้แล้วว่าดูทรงมันกลับไม่ได้แล้วอันเนี้ย โจ๊ะเฮ้ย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 ได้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 โอ้โหแล้วทำไมผมไม่ได้คิวอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหตัวป่าเอาไปแบบรัวๆ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยฮะช่วยด้วยฮะ ได้อยู่ปะกลับแล้วนะกลับแล้วนะถอยแล้วนะถอยแล้วนะถอยแล้วนะเพื่อนขอกลับนะอันเนี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงอันเนี้ยกลับแล้ว <laughs> แล้วเมื่อกี้เราได้ฮันเนียด้วยเหรอได้ยังไงวะ <laughs> ได้แบบงงๆอันนี้เพื่อนเอานี้ไหมเอากุ้งไหมเอากุ้งไหมเอา lobster ไหม เอา object ให้เพื่อนนะฮะในขณะที่เพื่อนบวกนัวกันเราขึ้นไปไม่ได้เพื่อนเราขึ้นไปไม่ทันอันเนี้ยเว้ยเลนบนว่ะผมจะต้องไปการเลนบนปะเนี่ยเรายังจะต้องห่วงเลนบนอยู่ไหมอันเนี้ยหรือยังไงดีวะหรือเราควรจะมาล่างเลยก็ได้มั้งเออนะฮะเพราะว่าเราอยู่ใกล้สุด นี่แน่ ปิ้ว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 โอ้โหไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย โอ้ยแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเฮ้ยกูกดผิดกูกดผิดกูขอโทษ โอ้โหสภาพคนเล่น carry อะไรกันครับเนี่ยดีนะคนในทีมเขาเล่นกันได้นะฮะเฮ้ยแต่พวกนี้มันก็ def กันดีว่ะเออเมื่อกี้ได้ buff โอโรจิมาแต่คือแบบเราดันไม่ขึ้นนะเนี่ย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวประเดี๋ยวประเดี๋ยวชดโตชดโต โอเคได้อยู่ปะอุ้ยได้ เมื่อกี้เราได้ซิปปะวะน่าจะได้แหละน่าจะได้ <laughs> ไอตัวทาโมโมนี่มันน่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ยแม่งเอ้ยมัน skill โดนแล้วแบบมันฟึบฟับมันบึ๊บบึ๊บดีนะเราเป็นตัว carry ที่แบบว่า skill ไกลได้อันนี้ถ้าเกิดว่าเรา skill ไกลไม่ได้นี่คือแบบต้องเอาหน้าไปถูนี่คือแบบเราน่าจะตายหลายรอบด้วยกัน <laughs> โอ้โหนี่ขนาดแบบใช้ skill 2เล่นอย่างเดียวนะเนี่ยอันเนี้ย แต่ก็คือแบบเฮ้ยโอ้โห creep มันหายเร็วเทวะทาโมโมแม่งกัน creep โคตรดีเลยอะโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ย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 ทาโมโมนี่แม่งน่ารำคาญว่ะแต่ป้อมล่างน่าจะได้แล้วถ้า creep ล็อกนี้เข้าอ่ะผมว่าได้แล้วผมว่าได้แล้ว นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโชะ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 ยังไงโชะสักทีไหมมึงหึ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 โอ้โหไม่ตายกูเหลือจะเชื่อเดี๋ยวมันรอดไปได้ยังไงกันวะ โอ้โหเดี๋ยว carry ฝั่งนู้นมันรอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูแต่กูไม่น่ารอดแล้วแต่กูไม่น่ารอดแล้วตอนเนี้ยยังไงยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชดโตชดโตมาเตะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนฮะอุ้ยไม่ไหวแล้วฮะกลับเถอะเพื่อนกลับโอโรจิกลับเถอะเพื่อน นายยังจะอยู่อีกเหรอโอ้โหโอ้โหโดนตายตาย โอ้โหดีนะกู warp กลับแม่งเอ้ย4แลก2อันนี้กูอย่างคุ้มหมายถึงฝั่งนู้นหน้าเนี้ย เฮ้ยผมโซโล่ไอ้ตัวนี้ได้ป่าวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเราจะเอาจริงก็เอาได้นี่หว่า <laughs> ชอบ เฮ้ยจะเอาจริงก็เอาได้นี่หว่ามาแล้วอันนี้ carry ของทีม carry ที่ทุกคนรอไงฮะอันนี้เพื่อนเรากำลังไปนะเพื่อนแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น เฮ้ยจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยโอเคเรามาแล้วมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจอันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราตีดารุมะก่อนอันนี้ใครไปอยู่ล่างวะนะเขาสู้กับไอตัวป่าฝั่งนู้นได้เหรออ๋อโอโรจินะฮะผมว่าโอโรจิน่าจะได้นะอุ้ยสวยว่ะเพื่อนอย่างสวยงามอ่ะอุ้ยเพื่อนเอาไงจะเอาโอโรจิหรือว่าจะเอาไอตัวสิงโตเราต้องเลือก buff สักตัวหนึ่งแล้วแหละอันเนี้ยเราให้นายตัดสินใจเพื่อนป่า เอาตัวไหนเอาอะไรเอาอะไรดี เอานี้นะโอเคจัดไปเพื่อนออกันเถอะ อุ้ยโอกาไม่มาแทงให้หน่อยเหรอเพื่อน กูจะตายแล้ว เลือดกูเหลือครึ่งนึงแล้วเฮ้ยเรากำลังไปแป๊บนึงนะเราจะต้องเอาสิงโตด้วยป่ะแต่ถ้าเอา safe นี่ก็เอาสิงโตก็ดีนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นได้สิงโตนี่คือแบบก็อาจจะเป็นแบบเกมเสียได้เลยเหมือนกันนะเอาจริงแล้ว เฮ้ยโดนนะน่ะโดนนะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงนี่เน่นี่เน่โจ๊ะโจ๊ะเฮ้ยเขาคิดอะไรอยู่วะเขาคิดอะไรอยู่วะเฮ้ยอย่าอย่า โอ้แล้วทำไม skill ulti กูมันสั้นเงี้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ถึงกูนะไม่โดน อุ้ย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 เจ็บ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 ไปหมดเจ็บไปหมดเจ็บไปหมด <laughs> carry ไม่โคตรโลกเลย อุ้ยเรากำลังตีเรากำลังตีอยู่จึ๊บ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 อุ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้ย stun stun โดน stun <laughs> โอเคฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้สวยสุดยอดสุดยอด เมื่อกี้ฆ่าได้ยังไงก็ไม่รู้โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมมาแล้ว damage อุ้ยสกอร์เรามาแล้วสกอร์เรามาแล้วสกอร์เรามาแล้ว <laughs> สกอร์เรามาแล้ว โอ้โหเพิ่งจะมาขายออกตอนท้ายเกมโอ้โห เอาว่ะโคตรอย่างมัวซั่วตัวเหลงเลยอะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหแล้วได้ MVP เลยเอ้ยแต่เอาจริงๆนะเอาจริงๆแบบไม่ขี้โม้นะผมได้ทีมแบกตาเนี้ยทีมดีนะฮะตานี้ทีมดีเอาจริงๆผมพูดจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะอย่างที่เห็นนะตอนต้นเกมอ่ะตอนต้นเกมผมเล่นไม่ออกเลยนะเอาจริงๆถ้าไม่ได้เพื่อนร่วมทีมนะตอนนี้ผมไม่ได้เกิด <laughs> ยังจำสกอร์ 2-1 ตอนต้นเกมได้ดีนะครับอันนี้นะ เพิ่งจะมาได้ตอนท้ายเกมนะครับอันนี้นะอันนี้คือต้องยอมรับเลยว่าเพื่อนเพื่อนเขาเล่นให้นะฮะอันนี้แล้วช็อตที่ฆ่าได้นี่ก็คือแบบฟลุกนะฟลุกล้วนๆเลย <laughs> ก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครโยโกะนะครับผมนะฮะขออภัยล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่า part นี้ผมรู้สึกว่าผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะต้องขออภัย <laughs> เอาจริงๆอัดคลิปรอบนี้ผมรู้สึกแบบตื่นตัวนิดนึงนะฮะเลยรู้สึกว่าอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะฮะนี้นะอาจจะมีแบบโวกเวกโวยวายไปนิดนึงแต่เอาจริงๆไอ้เรื่องโวกเวกโวยวายนี่มันก็ปกติป่ะของช่องเรานะฮะนี่ <laughs> ใช่ไหมมันถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูตลอดนี่ก็น่าจะรู้เลยว่าผมเป็นคนชอบแบบโวกเวกโวยวายนะฮะนี้นะต้องขออภัยด้วย <laughs> แต่ถ้ายังดูกันมาอยู่นี่ก็ถือว่าน่าจะชินกันแล้วหรอมั้งนะครับวันนี้นะก็ขอบคุณมากๆนะฮะนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะผมนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลโดยรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมนะไปดูทางหน้าของ skin กันก่อนแล้วกันนะผมนะนี่ก็เป็น skin ร่าง original เขานะผมนะอันนี้ก็เป็น skin ร่างย้อมสีนะครับ อันนี้ก็เป็น skin ร่าง EVO นะครับ อันนี้เป็น skin ร่าง rare อันนี้เป็น skin ร่าง epic นะครับ อันนี้เป็น skin ร่าง student นะครับผม อันนี้เป็น skin collection อันนี้เป็น skin OPL นะครับ อันนี้เป็น skin บทเพลงทองสีดำนะครับ อันนี้เป็น skin หยกศักดิ์สิทธิ์นะครับ
何を占ってほしい？
อันนี้เป็น skin อุดมรัฐแห่งแสงนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับตัวละครตัวนี้ได้บ้างนะครับ
この絶世の美顔が見たいのか？小生は少々古典に通じているだけさ。
เดี๋ยวเรามาดู MVP ของตัวละครตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครตัวนี้กัน <laughs> ทำไมตัวอักษรมันเว้นวรรคอย่างเงี้ย เหมือนประวัติรอบนี้เป็นแนวเกี่ยวกับบันทึกเรื่องราวหรือเปล่านะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรประมาณนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะครับสำหรับประวัติของตัวละครโยโกะนะครับ 20 กรกฎาคม ถึงแม้ว่าข้าไม่สามารถถอดหน้ากากของข้าออกได้ แต่ข้ารู้ว่าเธอก็คือหญิงสาวแห่งโชคชะตาที่ข้าแสวงหามาตลอด นางคือสาวน้อยที่ราวกับต้นอ่อนของพฤกษาที่กำลังรอการเบ่งบาน ด้วยความงดงามอันเลอค่า น้ำตาที่ปลายหางตาของนาง ความเคอะเขินของนาง อย่างที่นางพยายาม ยิ่งทำให้นางงดงามขึ้นอีก ข้ากอดเธอไว้ที่อ้อมแขน กระซิบคำพูดหอมหวาน แผ่วเบา ไว้ข้างใบหูของนาง หลับเสียเถิด คนดีของข้า วันที่ 21 กรกฎาคม ข้ามิสามารถฝืนชะตากรรมได้ ข้าได้เจออีกคนที่โชคชะตาของข้าชักนำให้อยู่เคียงคู่ นางได้รินเหล้าให้ข้าอย่างทรงเสน่ห์และงดงาม สบตากับนาง ลึกไปในห้วงอารมณ์ นางช่างงดงาม และป่าเถื่อนที่กล้ากระชากหน้ากากของข้าออก นี่เป็นช่วงเวลาแห่งโชคชะตาที่แท้จริง กลิ่นที่หอมหวนของเหล้าให้จมลงสู่เหวลึก แห่งความรักในอ้อมกอดของข้า หลับเสียเถิดคนดีของข้า วันที่ 22 กรกฎาคม ข้าได้พบกับผู้ที่ชะตากรรมชักนำมา นางแตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง จบตรงนี้เลยนะฮะนี้ ก็เท่าที่อ่านมาคร่าวๆก็น่าจะพอเดาได้ว่าโยโกะเป็นคนนิสัยยังไง <laughs> น่าจะเป็นจิ้งจอกหน้าหม้อนะครับวันนี้นะ <laughs> ลักษณะนิสัยของพี่เกเลี้ยวนะฮะ เจอใครเจอผู้หญิงคนไหนสวยๆถูกใจก็บอกว่าเป็นแบบเขาเรียกไงนะชะตาฟ้าลิขิตอะไรก็ไม่รู้เนื้อคู่อะไรประมาณเนี้ยแต่อีกวันนึงไปเจออีกคนนึงก็บอกว่าเป็นเนื้อคู่อีกเหมือนกัน <laughs> บ้าบอคนอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยไม่ดีนะฮะไม่ดีนะอย่างนี้อย่าไปเลี้ยงเยี่ยงอย่าง <laughs> อันนี้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะไม่ดีนะอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครโยโกะนะผมนะใน part ที่ 96 นี้นะผมนะสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะผมนะที่เพื่อนๆ request เข้ามานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเงาไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาทายเล่นกันได้นะครับอันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามากดไลค์แล้วก็พูดคุยกันนะผมนะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะผมนะที่มีส่วนร่วมกันในช่องนะครับไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
トントン叩くのだれ、クスクス笑うのだれ。カモンカモンカモン、ギャモンギャモンギャモン、妖怪は誘うよ。